ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ เนื่องจากเป็นถึงสังฆราชแห่งสำนักวิญญาณยุทธปิปิตงจึงรู้ดีถึงความแตกต่างระหว่างวงแหวนวิญญาณที่เสียสละและวงแหวนวิญญาณที่ได้มาจากการตามล่า วงแหวนวิญญาณที่ได้มาจากการเสียสละนั้นจะเหมาะสมกับเธอมากขึ้น ทำให้พลังการต่อสู้ของเธอแข็งแกร่งขึ้น แต่ถ้าไม่มีใครยอมเสียสละ ข้าก็ไม่รังเกียจที่จะฆ่าสัตว์วิญญาณทั้งหมดที่นี่ ปิปิตงพูดอย่างเย็นชา ขณะนั้นเสี่ยวอูจับมือแม่ของเธอและถามว่าท่านแม่เธอเป็นใครทำไมดุร้ายนัก แม่ของเสี่ยวอูจ้องมองไปที่ปีปิตงอย่างใกล้ชิด และไม่ตอบคำถามของเสี่ยวอู เสี่ยวจูก็ค่อยๆตื่นจากอาการโคม่าเช่นกันในขณะนี้ เสี่ยวอูพบว่าเสี่ยวจูตื่นแล้ว จึงรีบเข้ามาช่วยเหลือเสี่ยวจู เสี่ยวจูยืนขึ้นอย่างช้าๆ เขาไม่เข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร ทำไมบรรยากาศถึงตึงเครียดนัก ขณะนั้นเองเขาได้เห็นปีปิตงสวมมงกุฎสีทองและมีรูปร่างอันน่าเคารพอันสูงส่งอยู่ตรงหน้าเขาและมีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในใจของเสี่ยวจูทันทีนั่นก็คือ องค์สังฆราชปิปีตง เขาได้เดินทางมาที่นี่และได้เห็นทวีปโต้หรัวดังนั้นเขาจึงรู้ชะตากรรมของทุกคนเขาจำได้ว่าในหนังสือประวัติศาสตร์ของทวีปโต้หรัวปิปีตงฆ่าแม่ของเสี่ยวอูและเสี่ยวอูก็หนีเข้ามาในโลกมนุษย์และหนีออกมาด้วยการซ่อนตัวอยู่ในโลกมนุษย์ ตอนนี้ปิปิตงได้มาถึงแล้ว ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ เสี่ยวโจจ้องมองปิปิตงเขารู้ว่าต้องทำอะไร ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเขาถือว่าแม่ของเสี่ยวอูเป็นแม่ของเขาเองและเขาจะไม่มีวันเห็นเธอตายในมือของปีปีตง แต่เขาจะทำอะไรได้ล่ะเขาเป็นเพียงชายคนธรรมดาอายุหกขวบที่ยังไม่ปลุกวิญญาณยุทธการต่อสู้ให้ตื่นขึ้นและคู่ต่อสู้ก็คือผู้ดำรงตำแหน่งราชทินนามพรหมยุทธ์และมีวิญญาจารย์มากมายอยู่ที่นี่แล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ล่ะ ไม่มันจะต้องเปลี่ยนให้ได้ เซียวจูบอกกับตัวเองว่าบางทีเขาอาจจะเดินทางมายังโลกนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างหากไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยการเดินทางมายังโลกนี้จะมีความหมายอะไร ในขณะนี้แม่ของเสี่ยวอูก็เห็นว่าเสี่ยวโจได้ตื่นขึ้นแล้วเธอจึงยิ้มเล็กน้อยเพราะเธอรู้ว่าเสี่ยวโจมีความลับมากเกินไปเธอจึงรู้ว่าเสี่ยวจูนั้นแข็งแกร่งมากพอ เสี่ยวจูเจ้าจำได้ไหมว่าเจ้าสัญญาอะไรกับเสี่ยวโอ แม่ของเสี่ยวโอถามขึ้นมาอย่างกระทันหัน เสี่ยวโจพยักหน้าและพูดอย่างหนักแน่นว่าท่านป้าไม่ต้องกังวล ข้าจะปกป้องเสี่ยวโอไม่ว่าข้าจะเผชิญกับอันตรายมากเพียงใดในอนาคตข้าก็จะปกป้องเธอไม่เพียงเท่านั้น ข้ายังต้องการปกป้องพวกท่านทุกคน ปกป้องทุกคนงั้นเหรอฮ่าฮ่าปีปิตงหัวเราะอย่างกระทันหันและพูดว่าเจ้าหนูน้อยเจ้าช่างหยิ่งยโสเกินไป เจ้าหนูน้อยที่ยังไม่ปลุกวิญญาณยุทธการต่อสู้กลับบอกว่าจะปกป้องทุกคนที่นี่ปกป้องตัวเองให้ได้ก่อนที่จะปกป้องคนอื่นอย่าเก่งแต่ปาก เมื่อเผชิญกับคำเยาะเย้ยของปีปีตงเสี่ยวโจก็ไม่ได้ตอบอะไรในเวลานี้แม่ของเสี่ยวอูแสดงสีหน้าโล่งใจเสี่ยวโจแค่มีเจ้าที่พูดแบบนี้ก็พอแล้วข้าเชื่อว่าเจ้าจะเป็นพี่ชายที่ดีได้ แม่ของเสี่ยวอูพูดขึ้นเธอหันไปหาปีปีตงทันทีและพูดเสียงดังว่า ปีปีตงไม่ข้าควรจะเรียกเจ้าว่าสังฆราชใช่ไหมเจ้าต้องการที่จะได้วงแหวนวิญญาณของข้าไม่ใช่เหรอมารับมันไปซะปีปีตงไม่คิดว่าแม่ของเสี่ยวอูจะเข้มแข็งขนาดนี้เธอเยาะเย้ยและพูดว่า ขนมปังปิ้งดีกว่ากินไวน์ดีๆถ้าเป็นอย่างนั้นข้าจะฆ่าพวกเจ้าทั้งหมดดีกว่าข้าได้เปลี่ยนใจแล้วปีปิตงพูดมีร่างหนึ่งโผล่ออกมาจากป่าและกองทัพของปีปิตงก็ปรากฏตัวขึ้นและล้อมรอบพวกเขา มีราชทินนามพรหมยุทธ์หกคนยืนอยู่รอบกองทัพพวกเขาทั้งหมดได้รับคำเชิญจากปีปิตงให้มาช่วยเธอล่าสัตว์วิญญาณแม้ว่าที่นี่จะมีสัตว์วิญญาณสี่แสนปีสี่ตัวแต่เสี่ยวอูเพิ่งแปลงร่างและยังอยู่ในวัยเยาว์ไม่สามารถแสดงความแข็งแกร่งของเธอได้ดังนั้นพวกเขาจึงเทียบเท่ากับพลังของราชทินนามพรหมยุทธ์สามคน แต่คู่ต่อสู้มีราชทินนามพรหมยุทธ์หกคน ไม่ว่าจะต่อสู้อย่างไรก็จะมีแต่ความพ่ายแพ้ ไม่เพียงเท่านั้นกองทัพทั้งหมดนี้ยังประกอบด้วยวิญญาจารย์ซึ่งรวมถึงวิญญาจารย์ในระดับสูงและคนอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน แม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ถึงระดับราชทินนามพรหมยุทธ์แต่ประสิทธิภาพการต่อสู้ของพวกเขาก็ยังไม่ควรถูกประเมินต่ำไปเนื่องจากจำนวนที่เหนือกว่า ทุกคนมารวมตัวกันและล้อมรอบเสี่ยวอูและคนอื่นๆไว้อย่างหนาแน่น ขณะนั้นเองแม่ของเสี่ยวอูกล่าวทันทีว่า ต้าหมิงเอ้อหมิงปกป้องเสี่ยวจูและเสี่ยวอูจากการฝ่าเข้ามาข้าจะจับพวกเขาไว้เองทุกคนรู้ว่าสถานการณ์นี้เร่งด่วนและพวกเขาไม่ใช่คนที่อ่อนแออีกต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดในขณะนี้คือการทำลายการปิดล้อม แม่ของเสี่ยวอูได้วิ่งออกไปในขณะนี้พลังวิญญาณของร่างสีชมพูที่กลิ้งไปมาก็พุ่งออกมาและพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็เริ่มแผ่กระจายไปทั่ว ลิงยักษ์ไททันตัวใหญ่ขึ้นมากและพุ่งออกมาอย่างรุนแรงด้วยหน้าอกของมัน อสรพิษวัวมรกตแปลงร่างเป็นงูยักษ์สีฟ้าปลดปล่อยพลังอันทรงพลังอันยิ่งใหญ่เสี่ยวจูก็หาเวลาที่เหมาะสมได้อย่างรวดเร็วโดยดึงเสี่ยวอูออกมาการต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้นและพลังวิญญาณที่กลิ้งไปมาก็โหมกระหน่ำในป่าใหญ่ชิงโตแม่ของเสี่ยวอูเป็นสัตว์วิญญาณที่อายุมากที่สุดที่นี่และพลังของเธอนั้นทรงพลังที่สุดโดยปกติแล้วเธอจะดูอ่อนโยนมากแต่เมื่อเธอต่อสู้เธอจะไม่แสดงท่าทางอ่อนโยนแม้แต่น้อย พลังวิญญาณอันมากมายระเบิดออกมาจากร่างของเธอและทันใดนั้น แถวทหารผู้เชี่ยวชาญวิญญาณที่พุ่งเข้ามาก็ถูกแม่ของเสี่ยวอูพัดหายไปทันที นี่คือทักษะวิญญาณรำเสน่ห์แม่ของเสี่ยวอูตะโกน ร่างกายของคนทั้งร่างเปล่งแสงออกมาและพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ระเบิดออกมา พื้นที่ดูเหมือนจะหยุดนิ่งร่างของแม่เสี่ยวอูกระจัดกระจายออกไปอย่างกระทันหันและร่างกายของแต่ละร่างก็แสดงการเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาดราวกับว่ากำลังร่ายรำแต่การร่ายรำประเภทนี้ให้ความรู้สึกอันตรายและทำให้ผู้คนไม่กล้าเข้าใกล้ ในที่สุดร่างทั้งหมดก็รวมเป็นหนึ่งเดียวทันใดนั้นวิญญาจารย์ก็ล้มลงทันทีไม่มีใครเห็นได้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างแน่ชัด ทุกคนมองไปที่แม่ของเสี่ยวอูด้วยความตกใจ นี่คือสัตว์วิญญาณอายุหนึ่งแสนปีใช่หรือไม่ นี่มีความแข็งแกร่งของราชทินานามพรหมยุทธ์แล้ว ขณะนั้นปิปิตงค่อยๆดึงดาบยาวที่พันรอบเอวของเธอออกมาอย่างช้าๆ พร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าโดยไม่ได้รู้สึกแปลกใจใดๆเธอก้าวไปหาแม่ของเสี่ยวอูทีละก้าวทักษะร่างกายแปลกๆข้าชอบความสามารถทักษะวิญญาณของเจ้ามากถ้าอย่างนั้น ข้าจะเลือกเจ้าเป็นวงแหวนวิญญาณของข้า รอยยิ้มที่มุมปากของเธอยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าเธอไม่ได้มองแม่ของเสี่ยวอูด้วยสายตา ถ้าเจ้ามีความสามารถก็มาเอามันไป แม่ของเสี่ยวอูพูดอย่างเย็นชา ในขณะที่พูดร่างของปีปีตงก็หายไปจากอากาศทันทีและเคลื่อนตัวไปด้านหลังแม่ของเสี่ยวอูทันทีและดาบยาวสีทองในมือของเขาก็พุ่งเข้าหาแม่ของเสี่ยวอูพลังวิญญาณกิ้งระเบิดออกมาแม่ของเสี่ยวอูสัมผัสได้ถึงอันตรายที่ไม่มีที่สิ้นสุดร่างกายของเธอเคลื่อนไหวอย่างแปลกประหลาดและหลบเลี่ยงการโจมตีได้ แต่พลังวิญญาณของปีปีตงยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องจนเกิดหลุมลึกกระแทกลงสู่พื้นทุกคนต่างก็จ้องมองไปที่สังฆราชของตนอย่างตั้งใจ นี่คืออำนาจของสังฆราชงั้นเหรอเก่งจริงๆที่สามารถหลบมันได้ดูเหมือนว่าข้ายังประมาทเจ้าโยปีปีตงหัวเราะเยาะหลังจากพูดอย่างนั้นเธอก็เคลื่อนที่ไปอีกครั้งและต่อสู้กับแม่ของเสี่ยวอูอีกครั้งคราวนี้แม่ของเสี่ยวอูไม่ได้วิ่งหนีแต่กลับใช้พลังวิญญาณของเธอและต่อสู้กับปีปีตงอย่างแข็งแกร่งมีเสียงดังเกิดขึ้นเกิดการระเบิดครั้งใหญ่และพลังวิญญาณที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ระเบิดขึ้นระหว่างทั้งสองแม่ของเสี่ยวอูกระเด็นไปทางด้านหลังและปีปีตงก็ก้าวถอยหลังเช่นกันเจ้าเหมาะสมที่จะเป็นสังฆราชแห่งสำนักวิญญาณยุทธจริงๆข้าไม่ได้พบเจ้ามาหกปีแล้วเจ้าโตขึ้นมากแม่ของเสี่ยวอูลุกขึ้นและพูดเธอใช้พลังวิญญาณไปจำนวนมากเพื่อช่วยเสี่ยวโจแต่ตอนนี้ที่พลังวิญญาณของเธอยังไม่ฟื้นคืนปีปีตงก็มาที่นี่แถมพลังวิญญาณของปีปีตงก็เกินกว่าจะอย่างถึงแม่ของเสี่ยวอูก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเธอเลยข้าในตอนนั้นได้ตายไปแล้วและตอนนี้ข้าคือสังฆราชปีปีตงแห่งสำนักวิญญาณยุทธผู้เป็นใหญ่สูงสุดแห่งโลกวิญญาจารย์ดังนั้นมันจึงเป็นเกียรติของเจ้าที่จะได้เป็นวงแหวนของข้าปีปีตงกล่าวอย่างเย็นชาเกราะสีทองเปล่งประกายระยิบระยับภายใต้แสงศักดิ์สิทธิ์ในเวลาเดียวกันเสี่ยวจูก็พาเสี่ยวอูรีบออกไป เขารู้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันวุ่นวายมากแต่ด้วยความแข็งแกร่งของเขาในปัจจุบันมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยแม้ว่าเขาจะไปจัดการกับปีปิตงแต่เขาก็เป็นเพียงอาหารเสริมให้กับปีปิตงเท่านั้นและตอนนี้เขาได้เพียงแค่ปกป้องเสี่ยวอูเท่านั้น ร่างของลิงยักษ์ไททันทะยานขึ้นและกลายเป็นกอริลลาขนาดหลายสิบเมตรเสี่ยวจูลากเสี่ยวอูตามหลังไททันและอสรพิษวัวมรกตก็แยกตัวตามหลังในสถานการณ์ปัจจุบันลิงยักษ์ไททันและวัวอสรพิษมรกตไม่สามารถช่วยเหลือแม่ของเสี่ยวอูได้เลยเพราะตอนนี้พวกเขาต้องการปกป้องเสี่ยวจูกับเสี่ยวอูส่วนราชทินนามพรหมยุทธ์ทั้งหกคนกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่พวกเขาไม่ได้ดำเนินการใดๆเพียงแค่เฝ้าดูจากข้างสนามเหมือนกับกำลังดูละคร หากมีราชทินนามพรหมยุทธ์จำนวนหกคนออกโจมตีแม้ว่าจะเป็นต้าหมิงหรือเอ้อหมิงเขาเก่งว่าพวกเขาจะล้มลงตรงนี้ปีปีตงได้เชิญราชทินนามพรหมยุทธ์หกคนมาโดยในท้ายที่สุดแล้วเพื่อมาดูการต่อสู้ถ้าจำเป็นก็โจมตีเพียงครั้งเดียวเราต้องรู้ว่าในการขอให้ราชทินนามพรหมยุทธ์มาต่อสู้นั้นต้องลงทุนอะไรมากมายแม้ว่าจะเป็นปีปีตงซึ่งเป็นสังฆราชก็ตามเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะขอให้ใครมาตามอำเภอใจของเธอ แต่ถึงแม้ว่าราชทินนามพรหมยุทธ์ทั้งหกจะไม่ได้เคลื่อนไหวแต่เสี่ยวจูและคนอื่นๆก็ยังคงอยู่ในความมืดมิดคราวนี้ปีปีตงแทงเธอพลังวิญญาณที่ไร้ขีดจำกัดวิ่งอย่างดุเดือดในป่าด้วยดาบเล่มนี้แม่ของเสี่ยวอูไม่สามารถหนีออกมาได้และถูกระเบิดออกไปไกล แม่ของเสี่ยวอูได้รับบาดเจ็บสาหัสและล้มลงกับพื้น ท่านแม่เสี่ยวอูตะโกนด้วยความประหลาดใจและเธอก็วิ่งออกไป เนื่องจากความกระตือรือร้นของเสี่ยวอูในการช่วยแม่ของเธอ เธอจึงระเบิดพลังที่ไม่เคยมีมาก่อนไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เธอก็เป็นสัตว์วิญญาณอายุแสนปี แต่เธอก็ไม่ได้พัฒนามันอย่างเต็มที่ในขณะนั้น เพื่อที่จะช่วยแม่ของเธอเสี่ยวอูได้สร้างแรงบันดาลใจให้เธอโดยสัญชาตญาณศักยภาพของตัวเองก็เพิ่มขึ้น เมื่อเห็นเสี่ยวอูพุ่งเข้าไปในกองทัพของศัตรูอย่างกระทันหันเสี่ยวโจ จึงรีบพยายามจับเธอไว้แต่ก็สายเกินไปแล้ว เสี่ยวโอเสี่ยวจูตะโกน แต่เสี่ยวโอได้รีบวิ่งเข้าไปในฝูงชนเรียบร้อยแล้ว เสี่ยวโจไม่มีทางเลือกอื่นแต่เขาก็ได้แต่กัดกระสุนและพุ่งเข้าไปในฝูงชน เพราะเขาสัญญาแล้วว่าจะปกป้องเสี่ยวอูไปตลอดชีวิต ทักษะวิญญาณ การจับวิญญาณ เสี่ยวโจตะโกนเสียงดังทันใดนั้น ทหารบางคนที่อยู่ข้างหน้าก็อยู่ในอาการหลอนประสาทเสี่ยวโจจึงใช้โอกาสนี้พุ่งเข้าไปในฝูงชน ในเวลานี้เสี่ยวอูได้เข้าไปอยู่ท่ามกลางฝูงชนแล้ว และในการต่อสู้อันโกลาหลนี้ วิญญาจารย์สองคนต้องการโจมตีเสี่ยวอูจากด้านหลัง เมื่อเสี่ยวโจเห็นเช่นนี้ เขาจะเพิกเฉยได้อย่างไร เขาก็บินขึ้นไปและตรงมาที่ด้านข้างของเสี่ยวอูทันที เขาบินขึ้นไปเตะคนที่กำลังจะกระโดดขึ้น เพื่อที่จะฆ่าเสี่ยวอูด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา สำหรับพวกเขาเสี่ยวจูไม่ได้ปล่อยมือใดๆ พลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดพุ่งออกมาจากเท้าของเขา เสี่ยวจูเตะท้องของชายคนนั้นอย่างรุนแรง และชายคนนั้นก็กระเด็นออกไปเหมือนก้อนหิน และตกลงมาโดยตรง แม้ว่าชายผู้นั้นจะเป็นวิญญาจารย์แต่เขาก็ไม่สามารถทนต่อการโจมตีเต็มรูปแบบของเสี่ยวจูได้ และเขาก็ถูกเสี่ยวจูเตะเข้าที่เนื้อโดยตรง นี่เป็นการฆาตกรรมครั้งแรกของเสี่ยวโจ แต่เขาไม่สามารถควบคุมอะไรได้มากไปกว่านี้อีกแล้ว ตอนนี้เขาต้องการเพียงหาทางแก้ไขวิกฤตนี้เท่านั้น หากสามารถแก้ไขวิกฤตนี้ได้ไม่ต้องพูดถึงการฆาตกรรม แม้ว่ามันจะอยู่ที่นี่ เขาก็เต็มใจที่จะฆ่าคนทั้งหมด เสี่ยวโจรีบคว้าเสี่ยวอูไว้ เสี่ยวโจรู้ว่าตอนนี้เสี่ยวอูได้วิ่งไปตามหาแม่ของเธอซึ่งจะไปสู่ความตายเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงปล่อยให้เธอผ่านไปไม่ได้ แต่ตอนนี้ทั้งสองได้แทรกซึมเข้าไปในกลุ่มของศัตรูแล้วและทหารผู้เชี่ยวชาญวิญญาณก็ล้อมรอบพวกเขาอย่างใกล้ชิด เสี่ยวโจบีบมือเสี่ยวโอแน่น แล้วจับมือเสี่ยวโอจ้องมองผู้คนรอบข้างแล้วพูดว่าเสี่ยวโอเจ้าเชื่อใจพี่ชายของเจ้าไหม ข้าเชื่ออยู่แล้ว เสี่ยวโอพยักหน้าอย่างรวดเร็ว
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ